โอ้พวกเราใส่หมวกแล้วเข้ารีบใส่ พวกเราจะกินแกพวกเราคือฉลามซอมบี้ซอมบี้กูใส่แล้วกูก็วิ่งแม่มเลยวิ่งโอ้มึงตาย
เสียว
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็กลับมาที่เกม Amazing Frog กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับนะได้มีการอัปเดตใหม่มาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะไม่ว่าจะมีระบบธนาคารแล้วนะครับนะตอนนี้หรือจะเป็นระบบเก็บของที่เราสามารถเห็นของในกระเป๋าเราได้หรือจะเป็นระบบ Emotional นะครับนะเราสามารถบอกอารมณ์เราได้นะฮะเช่น
โอ้ดูฉันสิฉันเต้นฮูปาลูปาชิงกะละกะละกะละชิงกะละกะ
เอออะไรประมาณนี้แหละซึ่งถ้าท่านผู้ชมถามว่าพี่ครับไอ้กบข่อยมันไปไหนก็บอกเลยว่าไอ้กบข่อยมันติดคุกอยู่นะฮะตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากการอัปเดตใหม่นี่มันมีระบบธนาคารเข้ามานะครับนะไอ้กบข่อยเลยจะไปปล้นธนาคารนะฮะแต่ปรากฏว่าแม่งโดนจับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมมันกันดีกว่าอ่ะเราจะขี่อันนี้ไปนะฮะเป็นระบบขนส่งสาธารณะยูฮูโอ้โอ้ฉันจะไปหาไอ้ข่อยไอ้ข่อยอยู่ตรงหน้านี่เองปะโถเอ้ยมึงขับบ้าอะไรวะเนี่ยไม่ขับแม่งนะ
โอ้รอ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 ไปเยี่ยมไอ้คอยดีกว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอ้าว่าไงไอ้คอยสวัสดี
ให้ช่วยกูด้วยกูโดนจับ
โอ้ก็สมควรโดนจับแล้วแหละ
เพราะว่าแกมันน่าโง่ปะโถเอ้ยใหญ่ฉันออกไม่ได้นะฉันกระตืบแกแน่เลยไอ้ป๊บ
โอ้ไอ้คอยน่าโง่จะปล้นคุกทั้งทีก็ดันไม่วางแผนเดินเข้าไปดื้อๆอย่างนั้นก็โดนจับสิครับเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยแกออกมาแล้วกันเห็นแล้วสงสารเราจะช่วยแกโดยการยิงแกออกมาไอ้คอย
นี่แหละโอ้ยมึงยิงกูอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยมึงต้องเปิดประตูขังก่อนเสียไอ้ไฟ
เฮ้ยดีดีดีดึงแม่งเลยอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมได้ปะ
มึงดูกูช่วยด้วยกูโดนดึงมึงเห็นไหมเนี่ยไอชิบหาย
โอ้ทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยทำไงดีอ่ะอืมสงสัยแรงดึงยังไม่พอ
มึงยังจะดึงอีกเหรออ๋อแม่งดึงกูจริงๆด้วย
ดีดีดึงดึงสองจุดไปเลยดิ
อ๋อ ช่วยกูด้วยกูโดนไอ้ป๊บทรมานมันจะช่วยกูออกจริงไหมเนี่ย
โอ้ผมไม่รู้อ่ะคิดว่ากรงขังเราจะดึงออกได้แต่มันดึงออกไม่ได้
โอเคงั้นฉันจะดึงแกอีกนะเออนี่ดึงอีกอ้าวดึงไม่ได้ละเอออ้าวอ่ะดึงไปอีกเออ
โอ้ มันไม่ออกไอ้คอยทำไงดี
ช่วยด้วยอ่าให้กูติดคุกมาเดินดีกว่าดีกว่าไอ้โป๊ปมันมาช่วยกูอ่ะท่านผู้ชมสปาไปที่อื่นเลยละกันเอออ่ะดูดิเป็นไงสปาไปที่อื่น เฮ้ย เอาชิบหายตัวผมติดพัก อ่ะงั้นกูไปค่ายทหารเลยเอาดูดิเป็นไงโอ้ อ่าช่วยด้วยจะโดนดึงกลับนรกอ่าโอ้โหจมมหาสมุทรแล้วจากนั้นก็โดนดึงไปอีกโอ้เชิดโอ้นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยช่วยด้วยอ่า อ้าวช่วยด้วยนี่งั้นกูไปดวงจันทร์เลยนี่เป็นไงนี่ดวงจันทร์หัวโตโอ้ยลืมใส่ชุดอวกาศแอะเออกูตาย โอเคเอาล่ะตอนนี้ทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิมนะฉันจะมาเล่นอัปเดตฟักทองนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นช่วงฮาโลวีนที่เราจะเล่นได้แค่ช่วงฮาโลวีนเท่านั้นโอเคฉันสงสัยฉันมองไอ้ตัวนี้มานานแล้วว่าไอ้สิ่งนี้มันคืออีหยัง หยิบดีไหมวะถ้าหยิบจะเกิดอะไรขึ้นโอเคลองหยิบดูแล้วกันเออ ว้าว ฉันกลายเป็นอุ๊ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ยว้าว อุ๊ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะหัวหน้ากองทัพผีดิบหรือไงวะเนี่ยโอ้เทพเจ้าคอยจงเจริญพวกเราคือแก๊งโครงกระดูกที่จะติดตามท่านไปตลอดกาลหรือเปล่าโอ้ยไม่ไม่น่าจะใช่แล้วว่ะไม่น่าจะใช่แล้วว่ะเฮ้ยมันจะฆ่าเราเหรอวะเนี่ยอุ้ยนี่ถือดาบมาเลยโอ้ยอุ้ยโอ้โอ้มันแย่งมันแย่งหัวฟักทองกันเหมือนแย่งหัวพระราชานะครับที่เราเคยเล่น ดูอ้าวแต่นี่ไม่ได้แย่งว่ะมันจะทำลายเหรออ๋อมันไม่ชอบฟักทองไอ้พวกนี้อ่ะกูใส่แล้วกันนี่กูใส่แล้วกูก็วิ่งแม่มเลยวิ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับถ้าเราอยู่ใกล้ตัวอะไรนะครับตัวนั้นจะกลายเป็นนี่โครงกระดูกทันทีเลยอ่ะดูดิเฮ้ยเอาละขับรถหนีแม่งก่อนแหมตามฉันนักใช่ไหมไอ้พวกบ้ามาดิสิโอ้พวกเราอ้อโอ้โอ้เอาชนมันไม่ได้อีกต่างหากโอ้ชิบหายแล้วโอ้เอาเช็ดเอาเช็ดวิ่งหนีวิ่งหนีอ่ะแล้วถ้าผมใส่นี่ไปด้วยล่ะใส่หมวกพระราชาจะเกิดอะไรขึ้นอีกเกิดอะไรปะ เกิดอะไรอ่ะเอ้ามันกลับกลายเป็นคนปกติแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อแย่งหมวกกันเหมือนเดิมโอ้พวกเราเอาหมวกนี่ไปแล้วแย่งหมวกแย่งหมวกกูไม่ให้มึงหรอกกูไปแหละอ่ะโอ้พวกเราใส่หมวกแล้วเข้ารีบใส่แต่ถ้าสมมติผมใส่หมวกนี่นะครับนะผมจะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งฟักทองที่ทำให้ทุกคนนั้นเกิดการสปีชีส์กลายพันธุ์กลายเป็นผีนะฮะนี่ผมมีดาบแล้วด้วยมาดิมามาอืมมามามึงมามึงมา นี่แน่เออข้าคือนักรบตัวจริงนี่นักรบตัวจริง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 เออไม่กูต้องใส่กูต้องใส่นี่ตบแม่งเลยเฮ้ยย่าเออมามาเลยมาฟันกันมาฟันเออแล้วยังไงต่อวะเนี่ย แค่นี้นี่นะ อัปเดตฮาโลวีน
เฮ้ยไอ้โคตรมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิเดี๋ยวฉันจะจัดการเองฉันคือโป๊บฉันจะมาไล่ผีไอ้บอนี่มันเป็นผี
ผมไม่ได้เป็นผีนะครับ
อู้ฉันรู้แกเป็นผีทุกตัวนั้นมักจะเสแสร้งว่าตัวเองเป็นมนุษย์
ผมผมไม่ได้เป็นครับผมเป็นกบและผมก็ไม่ใช่ผีกบด้วย
กูไม่เชื่อ
นี่เด้ออ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมาไอฮาโลวีนนี่มันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมวะเนี่ยมันไม่มีอัปเดตอะไรนอกจากนี้เลยเหรอแล้วนี่กล่องอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกล่อง Easter egg ฮาโลวีนป่ะวะเดี๋ยวก่อนนะเอาละหนึ่งสองเปี้ยง ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเอาละฉันจะเปิดแกยังไงวะเนี่ยเฮ้ยกล่องนี้นะครับเขียนว่ามาจาก dark web นะฮะแล้วมันเปิดยังไงแล้วต้องผลักลงไปเหรอเฮ้ยหรือเปล่าผลักลงไปป่ะเฮ้ยเอาเลยเว้ย เฮ้ยของอะไรวะอยู่ในนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรสักอย่างว่ะไอ้พวกฉันมีของจาก dark web ดูนี่ดูโอ้แกเอาอะไรมาเนี่ยมันคือแผนที่เหรอแล้วพวกนี้มึงทำอะไรกันมึงตีกันทำไมเนี่ยนี่มึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงเข้าไปในกล่อง dark web เลยไปชิวโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนี่นี่นี่เข้าไปเข้าไปให้หมดนี่เข้าไปให้หมดแล้วจากนั้นก็อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเอ้า โอ้ โอ้เช็ดโอ้ โอ้ โอ้ กูอยู่ไหนวะเนี่ยนี่มันกล่อง dark web นะครับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าเป็นสีแดงโอ้บอลลูนกลายเป็นฉลามยักษ์นี่กูฝันไปหรือเปล่าเนี่ยพื้นถนนนะครับก็กลายเป็นท้องทะเลสีเลือดว้าวกระโดดไปมันจะมีตัวอะไรอยู่ป่ะเราเปล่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 าวะแล้วก็มีฟักทองเต็มไปหมดนะฮะเราจะต้องทำอะไรกับด่านนี้อ่ะเก็บฟักทองเหรอแค่นี้เหรอแล้วเก็บแล้วกูได้อะไรเนี่ยคุ้มไปเนี่ยเอาล่ะแต่จุดมุ่งหมายของเราเราจะลองกระโดดลงไปดูนะครับดูสิอาจจะไม่ได้มีตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดลงไปหนังยางนะครับเอาล่ะฉันจะขี่เรือโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ฉลามซอมบี้ช่วยด้วยเฮ้ยมีฉลามซอมบี้ด้วยอ๋อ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 ช่วยด้วยพวกฉลามบ้าโอ้โอ้โหแม่งมีฉลามด้วยว่ะเดี๋ยวก่อนนะบินหนีก่อนโอเคสำหรับด่านนี้นะครับถ้าสมมติเราทำลายฟักทองจนหมดเนี่ยเราจะได้ตัวละครซาตานนะฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำลายฟักทองแล้วกันเพราะว่าฟักทองดิเก็บโคตรนานเลยดูดิชิ้นละหนึ่งอันนะฮะกูต้องเก็บถึงสามร้อยชิ้นบ้าบอกูไม่เก็บหรอก ลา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 เที่ยวเล่นที่ชายหาดสีเลือดมันจะมีอะไรให้ฉันค้นหาอีกไหม เอ้าช่วยด้วยมันมาแล้วโอ้ไอ้เจ้าฉลามซอมบี้ขับหนีแล้วอ๋อมันกัดกูแล้วไม่ไม่ไม่ไอ้ฉลามอ๋ออ๋ออ๋อมันกินกูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยฉลามฉลามฉลามแดกกู โอ้โหเย่อ่าอ่าฉลามซอมบี้ช่วยด้วยไอ้ฉลามซอมบี้มึงเลิกกินกูได้แล้วไม่กูตายกูตาย ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับไอ้กบข่อยมันตุยเพราะฉะนั้นผมต้องเล่นไอ้ตัวแพนกวินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะยิงไปตรงนู้นนะฮะยิงไปที่ฉลามนะครับแล้วจากนั้นก็โอเค ใช้ลูกโป่งเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าอาจจะมีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรบางอย่างโอเคเออจิ๊บโอ้นี่ไงในที่สุดผมก็ได้ เอ เค มานะครับนะโอเคเอาละหนีออกไปจากที่นี่กันไปเร็วไปเร็วคิโมจิ ออกไปข้างนอกกันแล้วจากนั้นก็เออขึ้นบอลลูนตรงนี้แล้วเข้าเออที่พำนักเออโอเคเอาละเออโอเคคุณลุงครับขับไปไหนก็ได้ที่หนีออกจากเมืองสีเลือดแห่งนี้ คุณลุง อ้าว คุณลุง คุณลุงตายแล้วเหรอคุณลุง โอเคช่างเถอะไปกระโดดไปฉันจะจัดการแกไอ้พวกฉลามโง่เออเอาละนี่นี่มันกองอยู่ตรงบันไดพอดีเลยมึงเอ้ยมามามา พวกเราจะกินแกพวกเราคือฉลามซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เตี่ยมึงดิแต่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนกูขี้ออกมาเป็นปลาได้ไงวะเนี่ย ปลาดิอยากกินปลาบ่อาปากเบิ้งอาปาก อร่อยดีเหมือนกันเว้ยไม่เอาไม่กินปลาจะกินแกแล้วเว้ย ฉันจับมันตัวมันได้นะพวกเราแม่งเอกอาจจะกินกูลูกเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้ฉลามโง่นี่นี่แน่เออมามามึงมาเลยมึงมานี่นี่แน่ตุยดึงมามาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิโผล่มาดิมึงโผล่มาดิโผล่มากูยิงอ่ะโผล่มา โผล่มาเลยฮะเห็นไหมล่ะมันไม่กล้าโผล่นะครับผมยิงมันเนี่ยเฮ้อมามานี่นี่นี่เป็นไงแม็กหมดแล้วเหรอเดี๋ยวสี่นัดสุดท้ายผมนี่นักล่าฉลามของแท้นะครับบอกไว้เลยอ่ะฉลามไม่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 อาจจะไปหายาฮะ
เออเหลือข้าตัวเดียวแล้วแม็กแกก็หมดแล้วด้วย
ฉันไม่มีทางตายแล้วเว้ยเอาล่ะต่อมาฉันเอาวุธชิ้นใหม่มานี่แน่เออปืนลูกดอกมหาปลัยแบบเด็กของเล่นเอออ่า เออ
โอ้ยิงตาฉันไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหถึงแม้มันจะเป็นปืนของเด็กเล่นก็ตามมานะ
ดิกูไม่สนละกูยิงอย่างเดียว นี่แน่เดี๋ยวไม่ไหวแล้วกูขอเตะทีนึงเถอะไอ้ฉลามบ้าดิเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกูขอเตะมึงทีนึงโอ้อย่ามึงกินกูอ่ะอ่ะท่านผู้ชมแล้วต่อมาก็มีชุดฮาโลวีนด้วยซึ่งเราจะอ่ะลองดูดิขอแบบเบิ่มๆคือลือคือลืออ่ะเออนี่
เฮ้อเราวันนี้เด็กแว้นจะได้เริ่มออกทำการแล้วโอ้แล้วคนผู้ชายนี่จะทำอะไรล่ะครับ
เออพอดีพวกเรามีปาร์ตี้จัดฮาโลวีนอ่ะนายสนใจอยากจะไปกับพวกเราปะแล้วเราต้องการสั่งพิซซ่าด้วย
อืมได้เลยครับแต่เดี๋ยวผมมารับออเดอร์ในอีกไม่ช้านะครับไปก่อนนะครับตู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  ตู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  ตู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 
อ่ะโอเคเนื่องจากมีการอัปเดตมาใหม่นะครับนั่นก็คือธนาคารนะครับนะซึ่งระบบธนาคารนี่เราสามารถที่จะเอ่อ นี่โยนตังใส่เข้าไปได้นะครับ ซึ่งเราจะได้ทีละห้าเหรียญเหรออันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจมันคือการฝากตังค์นะฮะแต่ผมงงตรงที่ผมเอาตังค์มาจากไหนยิ่งเราฝากยิ่งเรากดค้างมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ตังค์เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะฮะดูดิแล้วประเด็นคือกูฝากทำไมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีป้ายโฆษณานะครับโอ้โอ้ นี่ไง ฝากกับธนาคารนี้นะครับหมื่นแรกจะได้หมูกระปุกออมสินนะฮะแล้วฝาก สองหมื่น ได้เสื้อ ห้าหมื่น ได้ตู้กดธนาคารเหรอโคตรไม่ make sense เลยเอาไปทำไมแล้วถ้าฝากได้ถึง หนึ่งแสน จะได้รถกลัวไปทำไมฝากถึง สองแสน จะได้เจ็ตเทอร์โบสายลุงเหรอว้ วเจ๋งเว้ยเฮ้ยแล้วต่อมาห้าแสนอันนี้ได้รูปปั้นกบเหรอหรือว่า skin กบเท่านี้เข้าไปได้หรือเปล่าแล้วทำไมไม่มีพนักงานวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลพนักงานอยู่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมค่อยเก็บตังค์ซื้อของพวกนั้นแล้วกันแต่ตอนนี้นะครับผมขอจัดการกับเจ้ารถผีสิงก่อนเอาล่ะฉันจะจัดการแกเจ้ารถนี่ยิงไปนู่นเออ
เอาละครับตอนนี้รถผีสิงได้เคลื่อนไปแล้วอย่างช้าๆอย่างช้าๆ
เพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมแล้วก่อนจบกันไปนะครับนะผมขอมาดูสนามแข่งรถวิบากแบบเด็กเล่นนะครับนะโอ้ยคอยออกจากถนนโอเคครับพี่โอเคครับ
ที่นี่จะเริ่มแข่งกันแล้วภายในสามสองหนึ่งไปเอามึงเตะกูทำไมเนี่ยไอ้ชิบหายโอ้มึงตาย
โอ้จ้างให้ยังไงพี่ก็ต่อยผมไม่ได้หรอกถ้าพี่เดินอยู่อย่างนั้นน่ะเอาละเราจะเริ่มขับแล้วนะครับขับยังไง
อ๋อนี่ไง
โอ้ เจ๋งว่ะแหมนี่คือรถวิบากเด็กเล่นครับ เข้าโค้งดิฟแอดโอ้ยแม่งไม่เห็นหนุกเลยว่ะแล้วต่อมานะครับผมจะกลับไป เล่นฟุตบอล
โอ้พวกเราเตะบอลกันเร็วเร็วเข้าแย่งบอลเร็วเข้าปีดาโป
กูเล่นด้วยกูเล่นด้วย
โอ้ยบอลนี่เป็นใครวะเนี่ยโอ้ยเด็กใหม่
เออเอาละนี่แน่กูไปสนอ่ะอ่ะ อ้าว โอเคจบแบบนี้เลยแล้วกันขอโทษที กูขอโทษ แต่คอมกูมันกาก